แลนซาซาเออแลนซาซาแลน slow-mo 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 ลมลง ตึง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 ไปปรากฏมันก็ โอเค เออมันก็บอกเอียงกันได้ก่อน เออแล้วแล้วทีนี้มันก็สะบัดมืออีแพรออก แล้วทีนี้มันก็ย่างมา อีแพรก็แนมตาม เสียใจนางลงสุดหัวสุดลงพื้น อย่าพึ่งมาโอ แนมกล้อง นะ ยางมามันก็ยางหยอกกันเหล่นมาทางนี้ ยางหันหน้ามาทางนี้ไหมแพรว ทางนี้เออมันก็ เออเออเออ พอเอาบอกโอนยางไปถ่ายอันนี้ก็คือเป็น part ของถ่าย เอ็ม วี นะครับเป็นเมื่อกี้เราถ่ายซิง เอ็ม วี แล้วเนาะวันนี้เราจะมาทำเป็นแบบว่า
สั่งงานแล้ว
ซีนเนื้อหาเดี๋ยวเราต้องไปดูใน เอ็ม วี ว่า จริงๆแล้วเราจะสื่อถึงอะไรก็คือไม่มีบทนะครับก็คือสดๆบทไม่มีเนาะโอเคให้กำลังใจสองสองก็คือน้องอ้น trainee ของ CbrandMusic ส่วนน้องแพรก็คือเป็น artist แล้วนะครับทุกคนฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะน้องแพรฝากผลงาน
ฝากผลงานโอ้ฝากติดตามและรอชมผลงานเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กด subscribe โอเคโอเค bye bye.